วันนี้เบบีบูนั่งชิลกับ daddy นะคะ ใช่ไหมคะลูกรัก อะไรยังหิวอยู่เหรออาปากอะไรลูก อะไรคะ คุยกับ daddy เหรอ เหรอคะ ใช่ไหมคะ หิวเหรอคะ ไม่หิวแล้วมั้งกินอิ่มแล้วมั้งลูก เล่นอะไรคะโอ้โอ้โอ้